สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เวลาที่คนมองเราเป็นแบบไหนอะค่ะ ก็คือเขาอะมองตัวเขาเองและว่าใจเขาเป็นแบบไหนค่ะ การที่ใครจะมองเราว่าเรารู้สึกด้อยค่า หรือว่ารู้สึกมีค่า หรือว่ารู้สึกอะไรก็แล้วแต่อะค่ะ ที่จะทำให้เราอะค่ะ กระทบหัวใจเราใช่ไหมคะ เราอย่าได้คิดมาก เพราะว่าการคิดมากจากความรู้สึกของคนนะคะ มันไม่ได้ช่วยทำให้เราดีขึ้นนะคะ มันอาจจะทำให้เราดิ่งลงไป แล้วก็แย่ลงลงด้วยนะคะ วิธีง่ายๆค่ะ ถ้าใครมองเพื่อนยังไงนะคะ หรือว่าดูเขาอะค่ะกำลังตีค่าของตัวเองนะคะ เขาไม่ได้ตีค่าของเราค่ะ ความรู้สึกของเขาจะบอกคุณค่าของเขาเองค่ะ ว่าเขาอะตีค่าตัวเองอย่างไร เขาถึงมองคนอื่นอย่างนั้นค่ะ แล้วก็ให้อภัยแล้วก็มีความสุขอยู่กับเรา และมองตัวเราให้มีคุณค่าในหัวใจเราพอค่ะ Love Love ค่ะ